สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีค่ะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะเอารถมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ถึงหน้าบ้านหน้าจอกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พาทุกคนมารับชมกับรถคันนี้เลยค่ะกับ Mu-X 2.2 Elegant ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะกับรุ่น Elegant ถือว่าเป็นตัวเกรดกลางๆนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,429,000 บาทค่ะสำหรับสีนี้นะคะ เน้นย้ำราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,429,000 บาทค่ะ รุ่นนี้คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเอามาให้ทุกท่านได้ต้อนรับชมกันค่ะนานๆที่จะมีเข้ามาให้ได้ต้อนรับชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของรถเขานะคะ น้องเขาก็เนี่ยได้ไฟหน้าในส่วนของ โปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ super daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยตัวนี้นะคะ ใส่ครอบโครเมียมเพิ่มเติมนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ feel ประมาณนี้ super daylight อยู่ภายในโครมเดียวกัน super daylight ทำหน้าที่ได้ 3 อย่างเป็น super daylight ส่องสว่างเวลากลางวันไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกัน ด้านในก็จะเป็นในเรื่องของไฟโปรเจคเตอร์นะคะทำหน้าที่เป็นไฟสูงไฟต่ำภายในหลอดเดียวกัน ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของไฟตัดหมอกนะคะ เป็นหลอด LED มาให้แล้วจะเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดนะคะกันชนหน้านะคะ air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยรถของเราวิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่เขี้ยว 2 ชั้นขนาดเล็กนะคะ เป็นสีออกเทาๆอลูมิเนียมอลลอยแบบนี้นะคะ ดีไซน์ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ลวดลายเหมือนกับรังผึ้งนะคะ ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นโลโก้อีซูซุนะคะโครเมียมมีขนาดเล็กลง เพิ่มความหรูหรานั่นเอง ภาพรวมแล้วหล่อมากเลยนะคะ กับน้อง 2.2 เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ 8 speed นะคะสำหรับคันนี้ล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ 18 ค่ะรัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ 265/60 R18 นะคะ ดีไซน์มีลักษณะเป็นฟันหนูมีทั้งหมด6ก้านด้วยกันค่ะ ช่วงล่างนะคะ ด้านหน้าคอยสปริงอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของการยึดเกาะถนนนะคะ ส่วนช่วงล่างด้านหลังของ MU-X ก็จะเป็นแบบ five link suspension นะคะ มีเหล็กยึดคานอยู่ 5 จุดด้วยกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการไม่ให้รถโยนนู่นนี่นั่นเนาะตัวนี้นะคะก็จะมีราวหลังคามาให้นะคะ ตกแต่งนะคะ ครอบกระจกก็จะเป็นโครเมียม เดิมแล้วมือจับรุ่นนี้จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ก็คือใส่เพิ่มเติมในส่วนของครอบมือจับกับเบ้ามือจับโครเมียมนะคะทุกคน ด้านหลังไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่นะคะ มาพร้อมกับคาดเอวเนาะดีไซน์ให้เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ สัญลักษณ์อีซูซุ โครเมียมมีขนาดเล็กลงนะคะ สัญลักษณ์ MU-X โครเมียมนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 จุดพร้อมกับ Smart Tailgate Smart Tailgate คืออะไร Smart Tailgate ก็คือระบบเปิดปิดฝาท้ายโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ด้านนี้ใส่เพิ่มเติมฝาครอบถังน้ำมันโครเมียมด้วย สวยอลูอลานะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจ Immobilizer หรือกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะ เพียงยืนด้านประตูคนขับเอามือสัมผัส อันนี้จะเป็นการปลดล็อกก็เปิดประตูได้เลย ดูภายในนิดนึงนะคะเบาะก็จะเป็นโทนสีครีมสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ปรับไฟฟ้าด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax คือเบาะจะไม่อมความร้อนนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ด้านซ้ายปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านขวา cruise control ค่ะ หน้าจอ touch screen ขนาด 9 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา มีลักษณะของดีไซน์การกดลงกดลงนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 8 speed หัวเกียร์ดีไซน์ให้ดำเงานะคะ บอกตำแหน่งเกียร์ได้ชัดเจน ปุ่มปิดระบบนะคะ เซ็นเซอร์จุดอับสัญญาณเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ Engine Start Stop ดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัติค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ควบคุมการทรงตัวของตัวรถและป้องกันล้อหมุนฟรี ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold นะคะ เกียร์ออโต้ 8 speed สามารถปรับได้เป็น 2 โหมดออโต้ก็ได้หรือแบบ manual ก็ได้นั่นเองนะ ก็จะพาไปแบบเร็วๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9:14 นาทีแล้วลูกค้าจะมาตอน 9 โมงครึ่งนะคะ ก็พาดูแบบรวมๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้กระจกตัดแสงนะคะ แบบออโต้เนาะ ที่อะไร แผงประตูนะคะ ก็จะหุ้มหนังเป็น feel ประมาณนี้ ปุ่มตกแต่งต่างๆ ด้วยดำเงา piano black นะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาไฟฟ้า ปิดระบบ smart tailgate นะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ ปุ่ม regen เครื่องยนต์นะคะ เปิดแอร์หลังเนาะ ตัวนี้เป็นยูโร5นะคะ ก็จะ มีปุ่มในเรื่องของปุ่ม regen มาด้วยนะคะ จะให้กดก็ต่อเมื่อมีสัญลักษณ์ไฟเตือนนะคะ แต่โดยปกติรถของเราจะทำการ regen โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็ จะเป็น feel ประมาณนี้เวลาปรับเบาะก็ดึงตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงได้เลยนะแล้วก็ขึ้นไปนั่งด้านหลังนะคะ ปรับง่ายนะคะ แล้วก็เวลาเอาขึ้นก็จับตรงนี้เราก็ขึ้นได้เลยเนาะที่พักแขนเอาลงมานะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะ ออโต้ 8 speed เทอร์โบไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร ภาษีต่อปี ปีละ 3,556 บาทนั่นเองลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook เซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไข เดี๋ยวรอรับชมรุ่นต่อไปอีกทีนึงนะว่าปีใหม่จะรีวิวรุ่นไหนค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ